สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้ ลิงลมเกียร์กลางครับ พร้อมบังโคลนเรียบร้อยครับ วินหลัง สิบสอง ครับ สามารถ ใช้ร่วมกับวินหน้า สี่ นิ้วครึ่ง สี่ นิ้วได้นะครับ เลือกจัดทรงกันได้ พร้อมบังโคลนสวยงามครับ นี่ปลายทาง สุพรรณบุรีครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันได้ครับ สยามเกษตรเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีครับ รีบไปจับจองกันนะครับ ตอนนี้ของนี่ ต้องเป็นงานสั่งจองนะครับ สายย่ำนาต้องไม่พลาดครับ ขอบคุณครับ